อ่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้องมือนี้บอลเทิดเด้อม,มาจกฐานนะมือนีคนดังคนดังมายูทูบนี่แหละโอ้จกฐานได้เลย,เลยได้จักสอบบอลเทิดมือนีสี่ห้าสิบแล้วสี่ห้าสิบสอบเป็นไงจกจกเราลงเลยได้มือนีออเ,เนาะอื ทีมงาน YouTube ก็หาว่าซั่นและหาเราเนี่เรามาจกถานมันเนี่ยสัยหน้อยกันเจ้าก็ล้มมาเห็นออไ,ได้จังได๋จะบ่เห็นเนาะแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้หอยเที่ยวมาหาว่ด มีข่ามหเห็ดเวียกบ่อาะว่าเนาะนะี่แหละเรามาจุกฐานให้ได้เมื่อนี้จุกฐาน,นเห็ดลงเตาโอ้ได้ได้หางชิบสอบนี่เนาะเมือ่อนะี้เนาะไดหางิบสอบโมเละไว้ตั้งน้อยโมเละผัว,วแกน้องใหม่นี่นุ่งหัวอยู่บ่วะนุ่งอยากอยาก,จาก,จากจางจางๆหน่อหนึ่ง พีเดอพี่เดอบ่าเทิดรับมาจกท่านเปแนละเมื่อนี้จกท่านก,าานนกันแล้วท่านกัใช้เพิ่นตัดเข่าหน้าให้ได้นี่จากเราตัดเข่าหน้าให้ก่อนจักมือช่องมือก็แล,แล้วแลลวเนาะเขาก็ลัางงามว่านะเบิ้ลถุงเลยว่าเออเบิ้ลถุงเลยแหละรางงามอยู่ได้เลย งามอืยงามอยู่ทำม,ม,มันห่างบุตักกตได้ทกห่าไายได้อืมฮะโอ้มียเจ้าไอ่ออาจาเจ้าชิม,มามือนีนอ่เนาะเขาชิม,มาส่งเมือนี่บุจักเนาะเขาว่าเห็นเนาะดีและวันเข้ไามา่ส่งยันไปเลยล่นนี่นๆาเนา,นานะ มาก็เอาคือเก่านและเมียได้ค่ะเอาอย่ามันอยูน่น้ำลุงมันก็ ừ, คือเห็นหาาหานั่นแหละบ่อพังลาวเบิ่งเมื่อคืนก็เบิ่งยบก็คือธรรมดาเนาะหูวันเนาะแล้วก็ยังหักยังแพงอยู่ได้เราก็ได้กิน,นหอดเจ้าอยู่แบวบว่าแบบวภาษานะทางพังราวเนาะเมีนว่า เป็นบ้าเป็นยังดอกเห็นเขาไปปลูกโซ่แข้งใต่อีต้นอ๋เราจากมาหาอยู่เนาะอยากมาหาผัวอยากมาหาอันอันนั้นอยู่กิหออ้าวเราปล่อยมามาเมื่อก้บุกามาหาเขาอยู่แล้มาปลูกโซ่่อยู่เนตใช้แข่งใช้ค้าอยู่ตั้งสิบ กินแซมป์่ะตัวซับลิสเหมือนนี่เนาะกินอยู่เนาะอันนี้กับเต้านี่ยกักบบวชเถิดได้เห็ดไทยนี่อบใหม่เลยคนตกเมื่อกี้นี่มันโยดอู้แข็งขักอะไรนี่เก็แข็งขักอะไร บุลุง่ายดอกแบบนีมันหนาได้หนาเนาะหนาก็มันหนาเสฉยเม้อทั้งลุ่มนี่ทั้งนี้บางทั้งหน้าเอาลบวัดได้ถ่านนี่เนาะฮึลบวัดได้ถ่านไล่ลิ้นนี่เจ้าได้คนสี่หาสอบเนาะประมาณหาซิบเนาะประมาณหาซิบสอบเนาะได้เอาขึ้นบัดก่อน mai này xưa mặt thầy thay mình, mặt thầy mừng mía tạo ra khỏi lâu kịp mi tạo hằng lên khỏi lúc mía tạo hiệu lúc nằm đuôi mía tay ngâm mía tóc kịp nó kịp mi sai nè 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 <S speaker> a lẽ mười pha dạng sài bỏ pha dạng tóc cắm mừng chút giết nắng bề bích nói nắng gió lòng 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 น้องเพือผมฮะกรตากระทิมไม่เช้ากระทิมอเป็นบริษัททั้อยู่แถวน่ะมแต่ของเพิ่นแหละบางทีเขาตื่นมาเนี้ยเงินยื่เจียงเกาะไข่ไข่แดงแลบซ้ำช่องม่วงเราก็เปนช้าแล้วอ่ะ โล่เทไรเราว่าโล่ดึงช้ำแขนเรากระขายขายอยู่บ้านน้องพังน่ะนะน้องพื้นนะ่ะกั้งขึ้นกับไปมันบวเป็นไ้ทีได้แล้วมันเอาเออเฮาเอเฮาเอาหยอกมันยอ,มอยากแห้น้อยแน่กับปั้นกับเป็นเนาะ มันม่ดอกไข่อะไรนะฉีหักไข่มันเพื่อสีได้เจ้าพางวุ่นไหรอวาเนาะหยหาหาซิประสอบไลใต้โต๊ะละหาซิประสอบเนาะฮะกิ้นหลายหลายเลยเถิดเอ้ เมื่อแรกเมือแรงนี่าแกสี่หายังไงกินมื่อแรงเต่าแล้วไอคนเห็ดถานไอะไรพี่น้องเอ้ยนี่น้ำน้ำน้ำน้น้งน้ำนางเ้ำน้ำน้น้ำน้น้ำน้ำน้ำนน้เ้้ำน้น้ำน้อ้น้่น้้เน้น้้้บน